คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณถนิมทองกลัมพนันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณถนิมทองกลัมพนันมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณถนิมทองกลัมพนันจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและศรัทธาของคุณศักดาเพื่อนงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เพราะพระพุทธเจ้าลำบากยิ่งกว่าเรา กว่าจะได้ปัญญาเอามาสอนเรา ถ้าทำให้เราเกิดปัญญานี่โอ้โห ต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะ ยี่สิบอสงไขยกแสนกับ นะกว่าจะได้ปัญญามาสอนเรา อ่ะส่วนเรานี่สบาย พระพุทธเจ้าหยิบใส่พานให้เราเลยเรียบร้อยนะ หยิบมาปุ๊บก็มาอ่านปั๊บ ง่ายเหลือเกิน ค่ะฉะนั้นก็ ขอให้เข้าใจก่อนนะฮะ เราศึกษาถึงเรื่องนิพพิทาญาณเนี่ยกว่าจะเข้าถึงนิพพิทาญาณนี่นะ ต้องอาศัยปัญญาสามระดับ สุตามยปัญญาก็ต้องเรียนคำสอนพระเจ้านะไม่ใช่ไปเรียนลัทธิอื่นศาสนาอื่นนะสุตามยปัญญานะหมายถึงเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดปัญญาเนื่องจากการเรียนคำสอนพระเจ้าเรียกกันว่า เรียกกันว่า สุตามยปัญญา จินตามยปัญญาก็หมายถึงคิดตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะ นะพิจารณาตามที่พระเจ้าสอนนะปัญญาเกิด อันนี้เรียกว่าจินตามยปัญญา แล้วก็ เอาความรู้ที่เรียนจากคำสอนพระเจ้ามาเอาปัญญาที่ได้จากพระเจ้าให้ผลมามาอย่างรู้ความเป็นจริง ต้องรู้ความเป็นจริงก่อนอีก ความเป็นจริง มีอะไรบ้าง โอ้โหเยอะ นะ ความเป็นจริงที่มีอยู่จริงๆและก็ประเสริฐด้วย มีอยู่สี่อย่าง จริงนะอย่างประเสริฐด้วยนะมีอยู่สี่อย่าง นั่นคือ ทุกขะอริยสัจจะ ทุกขะสมุทัยอริยสัจจะ ทุกขะนิโรธอริยสัจจะ และทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจะเราเรียกกันว่าอริยสัจจะสี่ เราเรียกกันว่าอริยสัจจะสี่ ตอนนี้เราเรียนอริยสัจจะสี่นะมันเหลืออย่างละคำ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ย่อที่ปวดหลังปวดเอวแล้วนะฮะ ย่อมากๆปวดเข่าไหม เอาท่านลองยืนแล้วก็ย่อตัวลงนะปวดเข่าไหม ผมลองแล้วมันปวดเข่าแทบระเบิด <laughs> ก็เลยย่อมากก็ปวดหลังปวดเข่านะ ย่อเกินไปจนเหลือสี่คำทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ฉะนั้นทุกข์นะ หมายถึงทุกขะอริยสัจจะตอนนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ของจริงมีจริงอะมีอยู่สี่ทุกข์นะฮะ ไม่ใช่ทุกข์เดียวนะ นั้นอริยสัจสี่ที่เราเรียนนักหลักสูตรนักธรรมะชั้นตรีมีทุกข์เดียว ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่อริยสัจสี่ที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ในธรรมจักรกัปปนสูตรนะมีอยู่สี่ทุกข์ดังที่กล่าวแล้ว สี่ทุกข์ครับไม่มีสุขเลยสักข้อหนึ่ง ของจริงมีจริงไม่มีสุขเลย มีแต่ทุกข์ เอ๊ะ แล้วเป็นไง เราเคยพิสูจน์หรือเปล่า ของจริงมีจริงไม่มีสุขเลยนะฮะ มีแต่ทุกข์ ทุกขะอริยสัจจะทุกขะสมุทัยอริยสัจจะทุกขะนิโรธอริยสัจจะทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจะ ของจริงมีจริงมีเท่านี้ แล้วต้องเรียน ทั้งสี่ทุกข์นะ ถ้าไม่เรียนสี่ทุกข์นะ และยิ่งร้ายที่สุดไม่รู้จักเลยสักทุกข์หนึ่ง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องญาณเลยครับ ถ้าไม่รู้จักเลยสักทุกข์นะไม่ต้องพูดถึงเรื่องญาณเลย เพราะญาณจะเกิดได้ต้องอาศัยตามรู้ทุกข์ ถ้าไม่ตามรู้ทุกข์ก็ไม่รู้จักทุกข์เมื่อไม่รู้จักทุกข์ก็พ้นทุกข์ไม่ได้ ต้องรู้ทุกข์ แล้วเอาทุกข์มาพ้นทุกข์จึงจะพ้นได้ เอา ต้องเอาทุกข์พ้นทุกข์ เอาตัณหาพ้นตัณหา เอาขันธ์ห้ามาพ้นขันธ์ห้า พูดแล้วงงไหมฮะ งงก็ดมสิฮะดมยา หมอเขาว่าผมอะผมมาพกอยู่เลยนะเนี่ย เพราะเผลอๆมันดม เคยเขาบอกมันเสียบุคลิก เขาจะหาว่าอาจารย์นะติดไอละเฮ้ย ต้องขอบคุณหมอ ช่วยกันช่วยกันเตือนเมื่อกี้ผมเดินไปหมอนั่งหลับบอกอย่าเพิ่งหลับ ตกใจ ผลัดกันเตือนนะ นะ ท่านเตือนผมบ้าง และผมก็เตือนท่านบ้าง นะ อิงอาศัยกัน อยู่ได้นะฮะ การอิงอาศัยกันอยู่นี่ภาษาธรรมะเรียกว่าอัญญมัญญปัจจัย ปัจจัยของชีวิตเรามียี่สิบสี่ปัจจัยนะฟังพระสวดบ้างหรือเปล่า ฟังแต่จำไม่ได้ บทที่เจ็ดนะอภิธัมมะเจ็ดคัมภีร์ เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมนันตรปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย เนี่ยฮะเดี๋ยวจบวิเชษเจ็ดก็ได้เรียนแล้ว ปัจจัยยี่สิบสี่ แต่ก็มีความรู้สึกเมื่อนะ ตอนเรียนไปเฉดหนึ่งห้าหกเจ็ดนี่ยังแน่นนะ พอขึ้นไปเฉดแปดแล้วชักเริ่มหายไปหายไปหายไป เหลือเจ็ดคนแปดคนอย่างเงี้ย ไม่รู้มีอาถรรพ์ยังไงนะฮะเรียนไปเฉดแปดนะ จริงๆนะฮะ ไม่จบสักทีหนึ่งนะ นะไงๆขอรุ่นนี้ให้จบด้วยเฉดแปดนะ ผมจะได้นอนตาหลับ เพราะจบปริเฉทแปดแล้วเนี่ย มันขึ้นคัมภีร์ที่หนึ่งได้ ถ้าไม่จบปริเฉทที่แปดขึ้นคัมภีร์ที่หนึ่งไม่ได้ พอขึ้นคัมภีร์ที่หนึ่งไม่ได้เนี่ย ผมก็ท้อใจนะ เพราะตั้งใจอยู่แล้วว่าจะ บรรยายให้จบอภิธัมมะเจ็ดคัมภีร์ เอาให้เจ็ดคัมภีร์เลยนะฮะ ฉันก็อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะฮะ อย่าเพิ่งหนีหายไปไหน ผมเตรียมไว้แล้วไง ถ้าใครให้หมอแม็กไปดูแลนะ อยู่คู่กันไปได้นะ เอาจริงๆนะ อยู่คู่กันไปได้ ให้ธัมมะดูแลจิตใจ ให้หมอแม็กดูแลร่างกาย คู่กันไปนะ อ่ะ เกิดมาชาติหนึ่ง เรียนให้จบเจ็ดคัมภีร์ตายไปเยอะแล้วนะฮะ ตายไปเยอะ สวดก็ไม่ได้ฟัง เคยเห็นคนตายสวดฟังสวดสวดสวดฟังพระสวดไหม ฮะ เคยเห็นคนตายลุกมาฟังพระสวดไหม ไม่นอนนิ่ง ไม่ได้ฟังหรอก ผมสงสารนะลูกเอาข้าวไปวางไว้ที่หน้าโลงข้างโลงนะเคาะโลงแม่ทานข้าวนะแม่นะ เออตอนเป็นเรียกกินบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาเรียกเอาตอนตาย ไอตอนกินได้ก็ไม่เรียกนะ เออแปลก พอกินไม่ได้เราเรียกนะ แต่ตอนกินไม่ได้หาของดีๆใส่อย่างนี้แล้วนะ แอบว่าฮะ ถ้วยก็อย่างดีสำรับก็อย่างดีอาหารก็ดีโอ้โหดีทั้งนั้นเลย ไอตอนเป็นเรียกมั้งเปล่าหาดีๆมาให้มั้งเปล่าไม่รู้นะ นี่ข้อคิดนะฮะ ฉันไปนี่รีบหาให้แม่นะเนี่ยแม่ <laughs> ไม่รอให้แม่ตายแล้วให้แม่กินตอนนี้แล้วดีๆท่านั้นนะแม่นะ <laughs> เอาซะก่อนเลยนะ อ้าวตกลงวกมาเรื่องของนิพพิทา ญาณที่จะขึ้นถึงนิพพิทาได้เนี่ย ต้องอาศัยสุตามยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาอย่างลงรู้ และสูตรที่จะทำให้เกิดญาณเนี่ย เราต้องเริ่มต้นด้วยสติปัฏฐานสี่ท่านทั้งหลาย เริ่มต้นด้วยสติปัฏฐานสี่ทำสติปัฏฐานสี่ให้เข้าถึงสัมมัปปธาน ทำสัมมัปปธานให้เข้าถึงอิทธิบาททำอิทธิบาทให้เข้าถึงสัพพละ ถ้าทำอินทรีย์ทำอินทรีย์ขึ้นถึงพละทำพละให้เข้าถึงสัมโพชฌงค์ทำสัมโพชฌงค์ให้เข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปด ตอนนี้เราอยู่ที่สติปัฏฐานสี่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สติปัฏฐานสี่ มีปัญหามากในสติปัฏฐานสี่ก็คือพิจารณากายในกาย ที่เป็นภายใน พิจารณากายในกายที่เป็นภายนอกพิจารณากายในกายทั้งที่เป็นภายในภายนอกเรากำลังอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมฮะ ไปไม่ได้ติดแงกอยู่ในตั้งหลายอาทิตย์แล้วนะ ใช่ป่ะ ทำไมไปไม่ได้ เพราะเกิดความไม่เห็นด้วยจากการอ่านตำรา กายในกาย ตำราบอกว่าหมายถึงกายของเรา อ่า กายในกายหมายถึงกายของเรา และกายของเรานี่เกิดมีลัทธิ ซ้อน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 กันอยู่เอา ไปกันเลยตอนนี้ ลงข้างทางเลย เราขับรถไปเนี่ย ถ้าลงข้างทางถึงจุดหมายปลายทางไหมฮะ ไม่ถึงแล้วครับมันชัดเจนเลย อาดันคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องเป็นไปตามทางอย่าไปลงข้างทาง กายในกายเนี่ยมันต้องเข้าใจคำว่ากายคืออะไร ในกายหมายถึงอะไร ถ้าลงไปลงข้างทางว่ากายในกายก็หมายถึงกายเราเนี่ยและในกายมันซ้อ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 นกันอยู่อย่างที่หลายที่หลายแห่งเขาสอนกันอยู่แล้วก็เลิกกันเลย ไปไม่ถึงไปหมายลงข้างทางแล้ว เอกฮะกายในกายที่เป็นภายในหมายถึงกายของเราโอ้ กายในกายหมายถึงกายของคนอื่นเอาละว่า ทำวิปัสสนาเกิดมีกายเรากายคนอื่นเนี่ย พิจารณากายในกายทั้งที่เป็นภายในทั้งที่เป็นภายนอก ทั้งที่กายของเราด้วยกายของอื่นด้วยเฮ้อ เดือดร้อนแล้วฮะ พูดได้ แต่มันทำไม่ได้ ทำไม่ได้ กายในกายในตำราบอกหมายถึงกายของเรา กายในกายที่เป็นภายในหมายถึงกายของเรากายในกายที่เป็นภายนอกหมายถึงกายของคนอื่น เอาละพอไหววะอ่านตำรานะ พอไหวตรงที่ว่าเอาละกายของเรานี่พิจารณาเออว่าไปกายของคนอื่นนะใครจะมานั่งให้เราพิจารณาเนาะ มีไหม อาจจะมีนะไปสองคนตายาย <laughs> พิจารณากายของเราพิจารณากายของยาย กายของกายภายนอกคือกายของคนเหนือ เอาตกลงแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าพิจารณากายในกายทั้งภายในภายนอกพร้อมกันเนี่ยดูได้ไหมนะพิจารณาได้ไหม ดูไม่ได้ เห็นพร้อมกันนะดูได้ที่ไหนเล่า จิตเนี่ยมันมีอารมณ์เดียว จะไปรู้สองอารมณ์ไม่ได้ นี่ครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยชวนท่านทั้งหลายแวะมาดูตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะได้ไปเจอคำว่ากายในกายที่เป็นภายใน หมายถึงอาตาปีสัมปชาโนสติมา กายในกายที่เป็นภายนอกนั้นหมายถึงรูปที่อยู่ในอากาศนั่ง งาหรือนาม รูปหรือนามที่กำลังเป็นอารมณ์อยู่และกายในกายที่เป็นภายในก็หมายถึงจิต ซึ่งประกอบด้วยองค์แห่งธัมมะอาตาปีสัมปชาโนสติมา กายในกายที่เป็นภายนอกหมายถึงอารมณ์ ที่กำลังกำหนดรู้อยู่นั่นแหละ จิตก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอารมณ์ก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งจิตและอารมณ์ต่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตรงนี้สหากที่หมายถึงกายในกายที่เป็นภายในภายนอก ทั้งจิตทั้งอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันหมด จะเราจึงต้องมาดู ถ้าไม่หยิบยกญาณสิบหกเอามาเรียน เราก็จะไม่รู้หลักการตัดสินกายภายในหมายถึงอะไรกายภายนอกหมายถึงอะไรทั้งกายภายในภายนอกล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นยังไงไม่รู้ จนเราจึงยกเรื่องญาณสิบหกมาเรียน เรียนแล้วนะฮะ ลืมแล้วยัง ลืมแล้วเรียนใหม่ไหม <laughs> เรียนใหม่ก็ไม่จบแล้วปีนี้นะ นี่จะสิ้นปีแล้วนะ <laughs> ไม่จบแน่ๆนะ แต่บอกไว้ เกี่ยวกับกายภายใน กายภายนอกกายภายในด้วยกายภายนอกด้วยอยู่ในญาณที่อะไรใครจำได้ไหมฮะ เอาเลยเฮ้ยจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ญาณที่ห้า เออญาณที่ห้า นี่เยอะเลยมาสองญาณญาณที่หกญาณที่เจ็ดละ อ้าวไปเปิดตำราที่จดไว้เองอะไรกันนะว่าอยู่ที่ญาณที่ห้านะ ญาณที่เจ็ดนิพพิทาญาณ อันเนื่องมาจากญาณที่หนึ่งเห็นเป็นรูปเป็นนามนะทบทวนซะหน่อย อ่า ญาณที่สองรูปนามที่เห็นก็มีเหตุมีปัจจัย ญาณที่สามทั้งรูปทั้งนามนี่ก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ญาณที่สี่ชัดเจนเลย รูปเก่าดับไปก็รูปใหม่ที่เกิดขึ้น ขาดจากสันตติคือสืบต่อ นะขาดกันแล้ว นั่นคือ อุทยัพพยญาณ ญาณที่ห้าเห็นแต่ความดับไปของรูปข้างนาม นะฮะ ญาณที่หก เห็นภัยของความเป็นรูปเป็นนามน่ากลัว ญาณที่เจ็ด เบื่อหน่าย เพราะเห็นว่าทั้งรูปทั้งนามนี่ ไม่ได้เป็นที่พึ่งไม่เป็นที่ยึดเหนี่ยวไม่ได้เป็นที่อาศัยได้เลย ก็เกิดความเบื่อหน่ายในรูปในนาม นี่เรากำลังนี่อยู่ตรงจุดนี้นะฮะญาณที่แปดนะฮะ นิพพิทาญาณ ญาณที่รู้แจ้งรูปนามมีโทษเบื่อหน่ายนะ เห็นโทษของรูปของนามเป็นเหตุให้เกิดญาณที่แปดนะฮะ ญาณที่แปดคือนิพพิทาญาณเนี่ยนะ เบื่อหน่ายรูปเบื่อหน่ายนาม เพราะมันเห็นแต่โทษเห็นแต่ภัย พึ่งยึดเหนี่ยวอะไรมันไม่ได้ ถ้าเราคบเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่าง ออกปากก็พึ่งไม่ได้ ฮะ เบื่อไหมเพื่อน นะไปไหนไปด้วย ช่วยสักบาทก็ไม่เอา ออกปากก็พึ่งไม่ได้เบื่อไม่เพื่อนแบบนี้ นะให้หยิบอะไรก็บอกไม่ว่าง นะให้ดูแลหน่อยก็ไม่ว่าง พึ่งอะไรไม่ได้เลยเนี่ยถามว่าเบื่อไม่เพื่อนแบบนี้ เช่นเดียวกันนะฮะ เรามีขันธ์ห้าอยู่ชุดหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่ตามรู้ตามดูนะโอ้โห วันเกิดของขันธ์ห้าก็ทำบุญให้มันใช่ไหมฮะ ใช่ป่ะ อาทุกวันเนี่ยผมเห็นรายชื่อโอ้โหทำบุญให้วันเกิดโถมันอุตส่าห์เกิดมาแล้ว อาขันธ์ห้าเกิดเนี่ย เราตามใจมันหรือมันให้เราตามใจเรา มันตามใจมันหรือมันตามใจเรา อ่ะเราตามใจมันหรือมันตามใจเรา เราตามใจมันใช่ไหม ขันธ์ห้ามันอยากไปเที่ยวก็เอาไป ขันธ์ห้ามันจะกินทุเรียนก็เอา <laughs> ขันธ์ห้ามันอยากจะซื้อทุเรียนไปฝากจะเอาไปซื้อ ขันธ์ห้ามันอยากไปทำบุญเอาไป ขันธ์ห้ามันอยากไปดูหนังเอาไป เราตามใจมันใช่ไหมฮะ เราเนี่ยตามใจมัน และมันตามใจเราบ้างไหม นะ เราอยากได้อะไรฮะ อยากได้ลาภอยากได้ยศอยากได้ชื่อเสียงอยากได้ความสุขมันตามใจเราไหมฮะ เราอยากได้ลาภมามันหาลาภมาให้เราบ้างไหมขันธ์ห้า อยากได้ยศขันธ์ห้ามันเอามาให้เราไหม อยากได้ชื่อเสียงมันหาเราให้ได้ไหม อยากได้ความสุขเนี่ยมันหามันสนองเราความต้องการเราไหม นั่งเนี่ยต้องการนั่งอย่างมีความสุขใช่ไหมฮะ แล้วมันตามใจเราไหมหาสุขให้เราไหม นั่งไปประเดี๋ยวเดียวก็ไม่ไหวเลยต้องขยับต้องเหยียดต้องคูต้องยืนต้องเดิน มันไม่ได้ตามความต้องการเราสักอย่างนึง อะ เกิดแล้วมีใครอยากแก่มั้ง มีไหมฮะไม่อยากแก่แล้วมีใครอยากเจ็บป่วยไหม เออยิ่งแก่ยิ่งป่วยนะ เออ แก่แล้วก็มันต้องตายมีใครอยากตายไหม ไม่อยากเลย มันไม่ตามใจเราสักอย่างนึง พิจารณาดูให้ดีนะ นั้นผู้มีปัญญาไปตามรู้ตามดูช่างเกิดญาณถึงญาณที่เจ็ด เห็นแต่ทุกข์เห็นแต่โทษของขันธ์ห้าตลอดเลย ในที่สุดเกิดญาณที่แปด เบื่อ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 ไม่อยากมีแล้ว ใครปฏิบัติได้ถึงญาณที่แปดนะฮะ วันเกิดไม่ทำบุญให้มาหรอก และไม่อยากจะตามใจมันด้วย แต่ในที่สุดต้องตามใจว่า เวลามันอยากนั่งก็ต้องตามใจให้มันนั่ง ใช่ว่า เวลามันอยากนอนเป็นไงฮะ โอ้ต้องรีบนอน <laughs> ดูให้ดีนะฮะ ความเป็นจริงของขันธ์ห้านะ แต่อย่าว่าแต่ทำที่ขันธ์ห้าแม้แต่คำว่าขันธ์ห้าเรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร รู้อย่างเดียวว่า เราอยากนั่งเราอยากนอนเราอยากยืนเราอยากเดินเราอยากไปเราอยากเที่ยว เรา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 ตลอดทั้งทั้งที่ ไอ้สิ่งที่เป็นเราก็เอาละมันก็ไม่ใช่เราแต่เราก็ อยากมีความสุข เกิดแล้วก็ไม่อยากจะแก่ แก่แล้วก็ไม่อยากจะเจ็บป่วย เจ็บป่วยแล้วก็ไม่อยากจะตาย มันตามเราไหมตามใจเราไหม ไม่ตามใจเลย ทั้งๆที่เราไม่อยากจะตามใจมันนะ ก็ต้องตามใจนะใช่หรือเปล่า
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ ตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณถนิมทองกลำพนันเป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณถนิมทองกลำพนันมาณโอกาสนี้ แล้วเวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมี แก่คุณ ขนิมทองกลำพนันและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย